ครับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเป็นของเล่น Super Pinball Game นะครับนี่จะเป็นเกม pinball นะ ราคาแค่ยี่สิบเก้าบาทนะครับถูกมากๆเลย ดูซิว่าคุ้มค่าไหมกับราคายี่สิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับนี่ มาแล้วเป็นเกม pinball นะครับ ว่าเราจะยิงลูก ตรงนี้เข้ามาปุ๊บแล้วก็มันจะวิ่งเข้ามาฟืดลงมานะฮะแล้วก็ลงตรงคะแนนนี่ คะแนนถ้าลงตัวข้างบนเนี่ยก็จะได้เยอะหน่อยแต่ถ้าลงมาต่ำสุดก็จะมีคะแนนไล่กันตรงนี้นะครับเล่นแข่งกับเพื่อนๆได้เลยนะ เดี๋ยวมาลองเล่นกันดู วิธีเล่นก็ดึงครับปืดแล้วก็ปล่อยโอ้ยเราดึงแรงๆหน่อย ปล่อยนี่เห็นไหมข้างนี้ลงมาได้สามสิบห้าเองเดี๋ยวต้องยิงอีกจะเป็นออโต้นะครับดึงฟืด นี่สีเขียวมาละสีเขียวมาละไปดึงนะวึบ อ้าวติดอันหนึ่ง แล้วก็ดึงลงมาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ฟืด นี่โหได้สี่ร้อยเยอะมาก นี่เล่นแข่งกับเพื่อนๆได้เลยนะดีจัง จะมีตรงลูกเนี่ยที่มันจะติดกับสอง ติดยากหน่อย นี่ได้สิบห้า ฟึด โอ้ย ไม่ลง เอาใหม่ นี่ได้เท่าไหร่ ได้ตรงนี้ โอ้ยนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนี่ครับ เล่นแข่งกับเพื่อนๆได้นะ ยี่สิบเก้าบาท ถูกมากๆเลยจบแล้วครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ